ถ้าวันหนึ่งคุณสามารถขับรถไฟฟ้าที่แรงระดับรถแข่งเนี่ย แต่ยังใช้วิ่งไปซื้อกาแฟยามเช้าได้คุณจะเชื่อไหมครับว่ารถคันนั้นมีอยู่จริง วันนี้ผมอยากพาคุณไปรู้จักกับ Hyundai IONIQ 6N นะครับ รถยนต์พลังไฟฟ้าสายพันธุ์ดุจากเกาหลีใต้ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆที่งาน Goodwood Festival of Speed 2025 งานรวมตัวของคนรักรถทั่วโลกที่ใครได้ไปงานนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับ IONIQ 6N ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับ แต่มันคือรถสปอร์ตที่ใส่หัวใจนักแข่งลงไปในร่างของรถยนต์ที่ใช้งานประจำวัน รถคันนี้เกิดจากทีม Hyundai N ที่มีประสบการณ์จากสนามแข่งจริงอย่าง PLETCR นะครับ และเอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดลงในรถที่คุณสามารถขับได้ทุกวัน ถามว่าแรงแค่ไหนบอกเลยว่า 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่ 3.2 วินาทีเท่านั้น กำลัง 650 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือรถไฟฟ้าที่เร็วแรงแบบไม่ต้องพูดเยอะ แต่ไม่ใช่แค่ความเร็วทางตรงเท่านั้นนะครับที่โดดเด่นสำหรับรถรุ่นนี้ เพราะ IONIQ 6N เนี่ยมาพร้อมเทคโนโลยีที่เอาใจสายขับแบบสุดทาง ไม่ว่าจะเป็น N Drift Optimizer ที่ให้คุณปรับระดับการ drift ได้เอง N Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวเนี่ยมีความแม่นยำและแรงสุดขีด N Green Boost ที่เพิ่มกำลังสูงสุดได้ทันที 10 วินาที และระบบเสียง N Active Sound Plus ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในรถแข่งจริงๆ ด้วยเสียงที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือแม้มันจะแรงได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยช่วงล่างเนี่ยกลับนุ่มนวลพอให้คุณขับไปใช้งานประจำวันได้สบายๆ เพราะใช้ระบบโช้คอัพแบบ Stroke Sensing ECS นะครับที่ปรับแรงหน่วงตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ จะขับในเมืองก็ไม่กระด้าง ขึ้นเขาเข้าโค้งก็มั่นใจ หรือจะพาไปลงสนามแข่งก็พร้อมลุยเต็มร้อยเลย รูปลักษณ์ภายนอกก็คมเข้มไม่แพ้สมรรถนะครับ ด้วยสปอยเลอร์หลังแบบ Swan Neck ซุ้มล้อที่กว้างขึ้นและสีใหม่ Performance Blue Pearl ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันในคราวเดียวกัน ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดกับน้ำเงินนะครับ พร้อมไฟบอกจังหวะเปลี่ยนเกียร์ที่สื่อสารกับคนขับเหมือนอยู่ในเกมแข่งรถยังไงอย่างนั้นเลย เพิ่มอารมณ์ให้ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง และถ้าคุณเป็นสายซิ่งที่ชอบแบบเก็บข้อมูล IONIQ 6N ยังมาพร้อมระบบ N-Track Manager ที่ให้คุณสร้างสนามจำลอง จับเวลาดู Ghost Car วิ่งแข่งกับตัวเอง รอบก่อนหน้าได้แบบ Real Time นะครับ มันเหมือนมีสนามแข่งอยู่ในรถเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถไฟฟ้า 1 คันที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อขับแบบเงียบๆ แต่เกิดมาเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่ารถไฟฟ้าก็แรง สนุกและมันได้ไม่แพ้รถน้ำมัน Hyundai IONIQ 6N เนี่ยไม่ได้ออกมาแทนที่ใครครับ แต่มันมาตั้งคำถามใหม่ให้กับวงการยานยนต์ว่าถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยแรงได้ขนาดนี้คุณจะยังอยากกลับไปขับรถแบบเดิมอยู่อีกหรือเปล่า ลองคอมเมนต์เล่นๆกันนะครับ ถ้าคุณชอบคอมเมนต์แบบนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่ กับ World Cars Channel นะครับ กับรถรุ่นใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ
World Cars.